นี่พวกเธอกำลังทำอะไรกัน เยี่ยหนิงซานสภานักเรียน หนิงซาน
เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันทำกระเป๋าตังค์หายน่ะ เลยมาดูเผื่อว่าจะตกที่นี่ กระเป๋าเธอหน้าตาเป็นยังไงล่ะ ฉันจะช่วยหา ไม่เป็นไร ขอบใจนะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันจะไปหาที่อื่น เธอหาที่นี่ไม่เจอหรอก เพราะมันอยู่ในโต๊ะเรียนของฉัน ไปกันเลยเถอะ ไม่งั้นอาจจะมีคนหยิบไปได้นะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้พวกเธอกำลังพูดเรื่องเกี่ยวกับคลาสเรียนใช่ไหม
เปล่า
ฉันจะช่วยนายเอง ฉันเองก็เป็นผู้ช่วยครูของห้องดีเหมือนกัน
ฉันบอกแล้วไงว่าเปล่า ผู้หญิงคนนี้น่ารำคาญชะมัด อยากให้รีบๆออกไปจากห้องนี้ซะ
โอเค ขอโทษที่รบกวนนะ หนิงซานสนใจอี้ซินแต่เขาไม่สนใจเธอ
ขอปากกา
อยู่นี่ไง
หลังการฝึกทหารเสร็จสิ้นแล้ว วันครบรอบโรงเรียนก็จะตามมา เธอมีแพลนจะทำอะไรไหม
วันครบรอบโรงเรียน ใช้ชีวิตในชีวิตก่อน ฉันซ้อมละครเวทีในบทบาทตัวนำหญิง 4 อาทิตย์ก่อนวันครบรอบโรงเรียน โดยที่ฉันไม่คาดไม่ถึงว่าเหยาวางยาและถ่ายรูปฉันที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย จากนั้นเธอก็จัดฉากโดยกล่าวหาว่าฉันรับบทนี้ด้วยวิธีสกปรกอาหลาน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่ไร้ศีลธรรมแบบนี้ ขายหน้าจริงๆ ออกไปจากโรงเรียนเราซะ ฉันไม่ได้ทำ เธอแทนที่ฉันในการแสดง ในขณะที่ฉันต้องออกจากโรงเรียนเพราะชื่อเสียงถูกทำลาย ฉันคงจะยุ่งมากหลังจากการฝึกทหารจบน่ะ ฉันไม่มีเวลาให้งานครบรอบโรงเรียนหรอก
แต่ทุกห้องจะต้องเลือกผู้เข้ารับคัดเลือกที่จะเป็นนางเอกของการแสดงนะ ผู้เข้ารับการคัดเลือกจะสามารถข้ามการฝึกทหารในสัปดาห์สุดท้ายได้
ฮ่าฮ่าใช่แล้ว เธอเข้าเรียนวิชาฝึกทหารแทนฉันในช่วงบ่ายนี้ได้ไหม หลิงเกลียดการฝึกทหาร ฉันจะไปแทนเธอเอง โอเค อี้ซิน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ยังมีอีกอย่าง
อะไรเหรอ
ฉันหวังว่าเธอจะคุยกับฉัน ถ้าเธอมีปัญหาอะไรหรือเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือที่โรงเรียน
เอ๊ะ ฉันต้องรับโทรศัพท์น่ะ รอแป๊บหนึ่งนะอี้ซิน สวัสดีค่ะ นี่ใครคะ
ฉันเอง อี้ซิน ฉันจะเป็นตัวเลือกแรกของเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อีซิน
และสุดท้าย
อะไรเหรอ
ที่จริงแล้วฉัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้ยินว่าพวกนายโดดเรียนนี่กำลังทำอะไรกันเหรอ
หลี่ชิง
เออ ฉันมาผิดที่นี่ผิดเวลาใช่ไหม
ไม่หรอก นายกำลังพูดอะไรของหลออี้ซิน
เปล่าไม่มีอะไรหรอก กลับไปที่ห้องเรียนได้แล้ว
อ๋อ โอเค แล้วเจอกัน บาย อี้ซิน บาย หลี่ชิง
เออ ฉันต้องไปแล้วล่ะอี้ซิน หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ฉันไม่ได้บอกว่านายไปได้ มานี่ ไปที่ยิมกันแล้วไปซ้อม ฉันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม ฉันจะต้องโดนตีเหรอเนี่ย นายคิดว่าไง ช่วยฉันด้วย
ห้องเอ
นักเรียนเกรด10กำลังฝึกทหาร มีคนนิดเดียวที่เจอฉันในทางที่มา ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเหยากำลังทำอะไรอยู่ เธอมันปลอมมาก เท่าที่ฉันจำได้ รหัสผ่านคือ เธอลบประวัติการโทร เธอรอบคอบมาก ไม่มีประวัติการโทรเลย ฉันเจอละ
เธอมาทำอะไรที่นี่หรอ
ฉันดีใจมากที่เธออยู่ที่นี่อลัน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ
เขาเจออะไรหรือเปล่า มากับฉัน เราคุยกันที่นี่ไม่ได้
ฉันเห็นเหยาส่งข้อความหาใครบางคนในตอนพักฉันเดาว่าเธอกำลังรายงานที่อยู่ของเธอให้กับเขา
ที่อยู่ของฉัน เธอส่งข้อความหาใครหรอ
ฉันไม่รู้ ฉันเช็คโทรศัพท์ของเธอแต่ข้อความถูกลบไปหมดแล้ว แต่ฉันพบว่าเธอโทรคุยกับใครบางคนชื่อเอมมอนของฉันทุกคืน
เธอพูดว่าเอ็ดมอนด์งั้นเหรอ
ใช่ มีอะไรเหรออันหลาน เธอรู้ว่าเอ็กมอนคือใครเหรอ
ใช่ เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก แต่หลังจากนั้นเขาก็ส่งฉันไปนรก
เธอโอเคไหมอันหลาน
ใช่ ดูเหมือนว่าบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น โรงเรียนเลิกแล้ว ในที่สุดวันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาถึงฉันจะนอนดึกๆเลย เธอมีแต่นอนนะ อันหลาน เธอกำลังคิดอะไรอยู่นะ โรงเรียนเลิกแล้วนะ เอ๊ะ หลิน กลับบ้านกัน ไปกัน
อันหลาน อย่าลืมนะ พรุ่งนี้เราไปดูหนังกัน
เอ๊ะ จะมีหนังเข้ามาใหม่ เธออยากไปดูด้วยกันไหม เธอตกลงกับซูโม่ไปว่าเธอจะไปดูหนังกับเขานะ จำไม่ได้หรอ อ๋อ ใช่ เดี๋ยวฉันโทรหานะ
โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะ
บาย เฮ้ย มีอะไรหรอ เธอจะไปดูหนัง ฉันอิจฉาจัง เธอจะไปกับเราไหม ไม่หรอก ฉันไปไม่ได้ ฉันต้องเข้าโรงเรียนประกวด เฮ้อ สู้ๆนะเพื่อนรัก
อันหลานหลิง ในที่สุดก็อยู่ที่นี่
ฉันจะตกรถ
ระวังด้วย
บาย
ฉันคิดว่าหลิงกำลังหลบหน้าฉัน เธอเกลียดฉันหรือเปล่า
ไม่แน่นอน เธอคิดมากเกินไปแล้วนะ อ๋อ ฉันบอกให้นายแอบตามเหยาไป นายได้อะไรมาหรือเปล่า
แน่นอน เธอต้องหาผู้ชายคนนั้น แต่ฉันไม่ได้ยินสิ่งที่เธอพูด ฉันได้ยินแค่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปที่ของลูก
ตระกูลลู่
อันหลาน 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 ลูกอันหลาน เธอโอเคหรือเปล่าอันหลาน
ฉันโอเค ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะฉีกหน้ากากของหยินห้าวเฉิน บาลู อาหลาน มานี่เร็วลูก แม่อยากจะแนะนำให้ลูกรู้จักคนสักคนนะจ๊ะ ฮะ เขาอยู่นี่ ถึงบ้านแล้วค่ะแม่
สวัสดีอันหลาน ฉันชื่อ เอ๊ะ
แม่คะ หนูอยากกินส้มจัง โอเคจ้ะ แม่ปอกให้แล้ว ลูก มันเป็นของลูกจ้ะ อืม หวานจัง ขอโทษนะคะ คุณได้พูดอะไรหรือเปล่า
เออ ผมพูดว่าผมชื่อหลินห้าวเฉินนะครับ
โอเค แต่มันไม่ใช่ธุระของฉันค่ะ
เอ่อ
อาหลาน คุณพ่อเขารับอุปการะห้าวเฉินก่อนลูกจะเกิดน่ะ คุณพ่อรับอุปการะเขาเหรอคะ หนูไม่เคยรู้เลย ห้าวเฉินอยู่ต่างประเทศมาหลายปี เขาเพิ่งกลับมาเมื่อวาน และเขาจะอยู่ที่นี่กับเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่แล้วครับอาหลาน เธอมาหาฉันได้นะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเรื่องการเรียน
มันไม่จำเป็นหรอกค่ะ ฉันมีครูสอนพิเศษ
อ๋อ จริงเหรอ น้าบอกฉันว่าเธอกำลังจะเปิดร้านอาหารนี่ ถ้าเธอต้องการอะไรฉัน
ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการความมีน้ำใจจอมปลอมของนาย
อาหลานวันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อากงต้องคิดว่าฉันทำเกินเหตุจริงๆแน่ ไม่ค่ะอากง หนูแค่รับไม่ได้
หนูหมายถึงอะไร
ในการที่หนูมีพี่ชาย อากงกับแม่คอยอยู่ข้างหนูตลอด หนูกลัวว่าเขาจะเอาอากงไปจากหนู คิดอะไรอยู่นะลูก
ไม่หรอก เฮ่าเฉินจะดีกับหนู เขาไม่พาใครไปจากหนูแน่นอน หนูคือหลานของอากง ไม่มีใครมาแทนที่หนูอยู่ได้
จริงเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ หนูเป็นลูกของแม่ไม่มีใครมาแทนที่หนูแน่นอนจ้ะ
พวกสารเลวพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ฉันจะเอาคืนลูกกรุ๊ปเพื่อแก้แค้นที่แม่ของฉันตาย
ท่าแท้ของห้าวเฉิน โชคดีที่ฉันเห็นในชาตินี้ ฉันจะไม่ทำพลาดซ้ำอีกแล้ว
ช่วยด้วย พ่อกับแม่ของผมบังคับให้ผมไปนัดบอดคุณเจี้ยวหาว โหลผมขออยู่ที่นี่สักพักได้ไหมครับ
แน่นอนจ้ะ ตามสบายเลย มานี่สิ ฉันจะพาเธอไปห้องเอง อันหลาน อันหู พวกเธอคงจะเหนื่อยมากแน่ๆ กลับไปที่ห้องกันเถอะ
ขอบคุณนะครับคุณน้า นี่เกิดอะไรขึ้นหรอ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
มันไม่ใช่เวลา ฉันจะบอกนายทีหลัง
โอเค เธอดูมีความลับนะ
จะไม่มีใครนัดบอร์ดให้เธอสัก จะไม่มีใครนักบอร์ดให้เธอที่นี่ และที่สำคัญ ฉันจะพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ
อาบน้ำเสร็จหรือยัง
ทำไม นายอยากจะแอบมองเหรอ
พอเหอะนะฉันมีคำถามจะถามเธอนะ
เข้ามาสิ
เรามาพูดถึงการแสดงออกของเธอในตอนนี้กัน
ฮะ
และผู้ชายที่เรียกว่าพี่ชายของเธอ เขาดูไม่ใช่คนดีเลย
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาทั้งนั้น ฉันไม่ชอบเขาด้วยซ้ำ
ดี ฉันเหมือนกัน
เราอยู่ด้วยกัน
อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าตอนนี้เธอทำเกินไป
ฉันไม่ได้ทำเกินไปสักหน่อย นายลืมสิ่งที่นายเจอในโทรศัพท์ของเหยาไปแล้วหรือไง
เธอหมายถึงหลินห้าวเทียนคือเอ็กมอน
เอ็กมอนดันเต้
เขาแห่งมอนเตคริสโตน่ะเหรอ
เขาก็เป็นแค่ตัวตลกที่พยายามจะเป็นตัวล้างแค้นก็เท่านั้นแหละ
ตัวล้างแค้นเขาคือลูกบุญธรรมของพ่อกับแม่เธอนะ เขาจะแก้แค้นอะไร
เขาคือลูกบุญธรรมของพ่อกับแม่ฉัน แต่เขายังเป็นลูกหมาป่าที่ทะเยอทะยานอีกด้วย
ถ้าเธอไม่อยากพูดถึงมันก็ไม่เป็นไรนะ ฉันจะคอยเฝ้าดูเขาและปกป้องเธอเอง
ขอบใจนะอันหู เราไปกินข้าวข้างล่างกัน
ได้เลย ไปกัน หยุดหัวเราะให้ฉันสักที นักบอดที่พ่อกับแม่ฉันจัดให้มันน่ากลัวนะ นายก็เคยเจอมาก่อนนี่ อันหมิง เธอมีปากที่ใหญ่ฟันแหลมแล้วก็ตาที่โปนออกมา ฉันรู้ เธอกัดแขนของนายและบอกว่าอยากจะทิ้งร่องรอยของความรักเอาไว้ นี่ หยุดยิ้มเลยนะ นายนี่ช่างเลือดเย็นจริงๆ ฉันไม่ได้ยิ้มอะไรเลยนะ ไม่เลย
ให้ตายเถอะ
นี่ นายเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า
พวกเธอกำลังคุยอะไรกัน ดูมีความสุขกันจัง มีอะไรทำให้นายไม่สบายใจหรือเปล่า ติ้งอัน บอกฉันได้นะ มันจะได้สนุก
อันหลาน เธอก็เป็นเหมือนกับอันหมิงเหรอ
<laughs> ห้าวเฉินนั่งในที่ของฉัน เขาทนไม่ไหวแล้วที่จะมาแทนที่ฉันเหรอ ในฐานะคนที่โตกว่าฉัน เขาต้องนั่งตรงนั้น แต่เขามีแรงจูงใจที่ผิดๆ เขาไม่สมควรได้นั่งตรงนี้ เจี้ยนหาวยึดติดกับลำดับความสำคัญของความอาวุโส อันหลานจะล้ำเส้นมาเอาที่นั่งคืนหรือ น่าสนใจ โหลดูกังวลฉันเดาว่าเขาต้องคิดว่าอันหลานกำลังเสียมารยาทแน่ๆ ถ้าฉันให้ที่นั่งนี้แก่อันหลาน คนต้องคิดว่าฉันเป็นคนใจกว้างแน่ๆ อันหลานเธอนั่งตรงนี้ก็ได้ ถ้าต้องการฉันจะนั่งที่อื่น
คุณหนูคะ ดิฉันเอาจานใหม่มาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อันหลาน
อากงกำลังโกรธฉันหรือเปล่า
อันหลานตัดสินใจผิดแล้ว อาหารวันนี้อร่อยมาก หวังว่าหนูจะชอบนะ
แน่นอนค่ะอากง ห้าวเฉินช่วยเหลือตัวเองนะ นั่นเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของเราหรือเปล่า ห้าวเฉินแพ้แล้ว
โอเค ขอบคุณครับ อาหลานทำตัวเสียมารยาทกับฉัน แต่เจี้ยนหาวกลับไม่ว่าอะไรเธอเลย ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแก้วตาดวงใจของเขาสินะ ไม่เป็นไร มันไม่สามารถหยุดฉันจากการทำลายชีวิตของเธอได้หรอก ลูกอาหลาน วันที่ดีของเธอได้นับถอยหลังแล้ว